สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเนชั่นกรองข่าวนะคะ เจอกันอังคารที่ 19 เมษายน 2565 อยู่กับพี่เบิ้มประชาไทยและก็มิวกันนิกาค่ะ
ครับ วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีค
ใช่ค่ะ
รม. นะฮะ
ค่ะ
รับประทานซอฟต์พาวเวอร์บ้างหรือยัง
<laughs> ไม่ใช่ซอฟต์แวร์นะ ซอฟต์พาวเวอร์นะ
โอ้ยซอฟต์แวร์เหรอฮะ
กินไม่ได้นะคะซอฟต์แวร์
นะฮะก็คือถ้าหากว่ารับประทานซอฟต์แวร์เข้าไปเนี่ยนะฮะจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าประเทศจะเป็น
ค่ะ
เศรษฐกิจดิจิตอลเข้าไปทุกขณะทุกขณะ <laughs> มีเรื่องเยอะมากทีเดียวนะฮะแต่น่าเสียดายลุงป้อมไม่อยู่นะ
ค่ะ ลุงป้อมไม่อยู่ค่ะอยู่ที่อังกฤษค่ะ
ครม. ลาครม. ไปกี่คนฮะวันนี้
ลาไป4คนคุณผู้ชมคะมีทั้งลุงป้อม
ลุงป้อมไปฮันนีมูนเหรอฮะน้องมิวฮะ
ไม่ใช่ลุงป้อมไปพักผ่อนส่วนตัวที่ประเทศอังกฤษนะคะ
เหรอ โอ้โหลอนดอนนะ
ส่วนพี่ท็อปวราวุธนะคะ อันนี้ก็ลาค่ะ
ฮะ
เนื่องจากมีภารกิจที่ต่างจังหวัดนะคะเหมือนคุณอนุทิน
เพิ่งผ่าตัดมานี่
ใช่เพิ่งผ่าตัดแต่ร่างกายแข็งแรง แต่ไม่ได้มีภารกิจต่างจังหวัด
ครับ
คุณอนุทินก็เหมือนกันนะคะ ลาการประชุมค่ะ มีภารกิจต่างจังหวัด
ฮะ
ส่วนคนที่4คุณผู้ชมคะ อยู่มุมขวาของจอนะคะ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์วันนี้ลา เนื่องจากต้องแถลงข่าวด่วนที่พรรคประชาธิปัตย์ประเด็นคุณปรินนั่นแหละค่ะที่ถูกกล่าวหากระทำชำเรา